ไลค์แชร์สนั่น กอล์ฟ พิชญะ ฟาดเดือด พวกยกยอคู่รักสันเขื่อน กลายเป็นประเด็นดราม่ายาวนานมาหลายวันติด จากกรณีอดีตพระกาโตะที่แอบไปมีสัมพันธ์ลึกซึ้งกับสีกาสาว อีกทั้งยังแอบเอาเงินวัดจำนวนหลายแสนบาทออกไปใช้เพื่อหวังปิดข่าว เท่านั้นยังไม่พอหลังสึกออกมาแล้ว กลับมีคนบางกลุ่มไปให้แสงให้ความสนใจเขาประหนึ่งเป็นไอดอลคนดัง เพราะแม้แต่ชมรมกำนันผู้ใหญ่บ้านอำเภอพระแสง จังหวัดสุราษฎร์ธานียังได้ขึ้นป้ายรูปกาโตะถูกเชิญมาร่วมงานร้องเพลงในงานนี้ด้วย จนถูกทัวร์ลงสนั่น เกี่ยวกับเรื่องนี้นักร้องหนุ่มกอล์ฟ พิชญะทนไม่ไหวได้ออกมาโพสต์ตั้งคำถามกับคนในสังคมไทยว่าเป็นอะไรกันไปหมด สมัยผมจะก้าวสู่การเป็นไอดอลหรือเป็นศิลปินหรือ Public Figure ผมซ้อมทุ่มเทอดหลับอดนอน ซ้อมร้องเพลง ซ้อมเต้น เอาเวลาหลังเลิกเรียนมาทุ่มเทกับการกอบโกยทักษะไม่ได้ไปใช้ชีวิตกับเพื่อนๆ ซุ่มซ้อมเกินสามปีกว่าจะออกอัลบั้มแรก แต่เพิ่งรู้ว่าทุกวันนี้แค่ขย่มกันในรถแถวเขื่อนก็เป็น Public Figure ได้แล้วเหรอ สังคมเป็นอะไรกันไปหมดวะ งง ยกยอสิ่งผิดๆ แล้วเด็กยุคใหม่ๆ จะคิดยังไงวะ อ๋อ กูทำผิดก็ได้ไม่เป็นไร เดี๋ยวฟุกดังมีงานเหรอวะ ฝากกดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันนะครับ